กลัวไม่ทันเครื่องจังเลยอ่ะ เดี๋ยวไปขึ้นเครื่อง <sighs> ตี 4:30 shuttle ออก ตอนนี้รอไปสนามบินนะจ๊ะ จะเพิ่งจอดรถเสร็จที่โรงแรม อ่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศล็อบบี้โรงแรมเด้อ เดี๋ยวไปเช่ารถนะจ๊ะ เดี๋ยวไป C21 มันก็อยู่ข้างหลังแกนะไง ไป วันนี้เป็นครั้งแรกที่เช่า Avis ส่วนใหญ่ก็จะแบบ Enterprise อะไรเงี้ยเออเราก็เดินมาเจอก็น่าจะเป็นอันนี้ อ้าวทำไมได้เป็นอิลลินอย มันต้อง Orange County ไม่เป็นไร เปลี่ยนกางเกงมาเรียบร้อย เช่ารถเสร็จแล้ว แล้วก็มาคลี่ <laughs> ไป
ก็คือว่าเพื่อนไม่อยู่เพื่อนไปฮาวายฉันก็เลยว่าเออฉันมีอีกเพื่อนหนึ่งพอโทรไปอีกเพื่อนหนึ่งอยู่ไมอามี่อีกเพื่อนหนึ่งก็บอกว่า แกไม่ได้เลยตอนนี้มีแขกจะรับรองแกอีกคนทำไม่ได้ ก็เลยก็คือว่า ไม่รู้จะไปไหนตอนนี้ แต่ว่าเราก็เคยมาเที่ยวแล้วไงครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3ครั้งแรก 10 กว่าปีก่อน ก็ไปเที่ยวแบบดิสนีย์สตูดิโอที่เขาไปกันนะออร์แลนโดใช่ไหม ก็ไปคีเวส กลับมาอีกทีเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วไป <coughs> ไมอามี่เซาท์บีชก็ไปเล่น para อะไร glider ที่มันเป็นแบบเหมือนกระโดดร่มใช้ ไม่ใช่กระโดดร่มแต่เป็นแบบว่า parachute อะที่ใช้เรือลาก แล้วที่นี้ที่เหลือกิจกรรมที่เหลือคืออะไรก็กินแม้กินแบบว่า gator bite กิน key lime pie อย่างงี้ what else ไม่รู้ ก็เป็นทัวร์เป็ดเปื่อยไปเนาะคราวนี้ เพราะว่าเพื่อนอยู่ฮาวายค่ะ อุ้ยแต่แล้วหน้าไม่ได้ทำการแต่งใดๆ น่ากลัว ถ้ากลัวก็ข้ามไปนะคะ ก็ทีนี้ก็คือว่า ก็ขับรถมาเรื่อยๆจากสนามบินฟอร์ตไมเยอร์ แล้วเสร็จทีนี้ก็ปึ๊บขับมา 40 นาทีแล้วกะว่าจะมาฟอร์ตไมเยอร์บีช แต่ปรากฏว่าไม่มีที่จอดรถเลยมีแต่ private ที่จอดก็คือว่าเธอถ้าไม่พักก็คือว่าจอดไม่ได้ก็เลยมาซะสุดหาดเลยก็มีที่จอดฟรี แต่ก็ดูคร่าวๆแล้วก็ พัทยา ก็ ยังไงก็จะพาไปดูจระเข้กินจระเข้ เนาะมาถึงเมืองชาละวันแล้ว กะว่าจะไปนาซาด้วยแต่ว่าก็คือว่าไกลต้องขึ้นเหนือ ไป2 ชั่วโมงอาจจะไปก็ได้เพราะว่าไม่มีอะไรทำเนาะเพราะว่าไม่ได้ไปดิสนีย์เวิลด์ไม่ได้ไปไมอามี่แล้วเพราะว่าอยู่ฝั่งซ้ายแต่ก็คือว่า ไม่รู้ก็คือเป็นทริปสเบยๆเนาะ ก็เดี๋ยวเช็คอินห้อง 4 โมงเย็น ก็คือเที่ยวคนเดียวอีกแล้วว่า ใช่ไหมอ่ะ ไปเดินดูทะเลนะฟอร์ตไมเยอร์บีชกัน เด้อ นะจ๊ะไปค่ะไม่มีอะไรหรอก ไป ก็จะมีคนตกปลาเราจะไม่เดินแดดกันนะคะ ก็ไม่มีอะไร เรื่อยๆก็มีสองฝั่ง น้ำไม่สวยเลย ถ่ายอะไรไม่รู้เหมือนกัน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เหงาๆอ่ะฝั่งเนี้ยไม่ใช่ไมอามี่เนาะถ้าจะไปไมอามี่ก็3 ชั่วโมง ก็จะเหงาๆประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็จะ ไม้ใกล้ฝั่งเต็มไปหมด จะไม่คึกคักเหมือนฝั่งโน้น ไปเถอะพอแล้วไป ดูชาละวันกันดีกว่าคือจอดรถจุดแรกที่นี่ ไหนๆก็มาแวะฉี่แล้ว เดินซะหน่อย ตะกี้ที่เราขึ้นไปบนสะพานอันนั้นที่เราถ่ายลงมา ทรายขาวมากเลยอ่ะ
เดินไปเดินมาเจอ ลุงมาตูม ลุงมาตูมมองหน้าด้วย มาทำไมดุจังเลยอ่ะ ปากคว่ำอ่ะ
Yeah.
อันนี้คือชาตัวจริงแช่แข็ง อันนี้ขวดเกม
Well, you gotta bring it back.
อันนี้โจโจ้กับจีจี้
Captivity, they can live upwards of 100 years. Some of the reasons for that: number one, doctors. Number two, stress. Number three, they're cannibals and eat each other. With their powerful tails and hind legs, they swim at speeds of 25 to 35 miles per hour. If they really want to, they jump out of the water the length of their bodies plus two.
He's backing up.
Any questions?
So he,
Oh, sorry.
no, I was just gonna say, so he can jump this distance?
5-year prison sentence.
Oh, wow.
So today, not a single driver is willing to feed the alligators. Biggest difference, back then you stopped, whistled one time, 5, 6 alligators surrounded the boats.
Ah,
Today, if you're lucky, you might get one to listen to the whistle.
ah.
But you can only like feed them in the enclosures though. Like if they come in.
In the enclosures, yes, because they're in captivity.
Yeah.
Now, there are places like Louisiana and stuff like that where they still feed the alligators. That's because they're not part of the national park. Now turn the motor on for one moment.
He's around.
นี่
It seems that he's waiting for something.
Nah. You're inside of their area, so they're going to come and instinctively take a look. As long as you don't pose a threat to them, they won't bother you. They're going to come and check it out.
อ๋อ นี่
It seems that he's waiting for something.
Nah. You're inside of their area, so they're going to come and instinctively take a look. As long as you don't pose a threat to them, they won't bother you. They're going to come and check it out.
อ๋อ
So, how did you guys enjoy the tour?
Good.
It was great.
All right.
กี้เราก็ไปกับเจ้านี้ แต่ก็มีหลาย ๆ เจ้าข้างทางเต็มไปหมด เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเด้อไปกัน อร่อยทุกอย่างเลยแก เพิ่งจะถึงห้อง ชอบห้องมากเลยน่ารัก เงียบสงบบ้านหลังใหญ่เลย Airbnb ไม่มีทีวีสองเครื่อง <laughs> ดูยังไงทีละสองเครื่อง นี่ก็คือ lobster omelette <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวกินดูนะ หั่นผิดข้าง นี่ถึงจะถูกใช่ไหม เจอเพื่อนอีกแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลไปไหนอ่ะ กลับมาก่อน เฮ้ย คุณเป็ด คุณเป็ด เจอเพื่อนบ่อยจัง บ๊ายบาย กิน pitaya bowl กันดีกว่า ก่อนเราจะขับขึ้นไปแทมป้าเนาะเราก็แวะ House of Omelette แล้วก็กิน lobster omelette ไปเนาะซอสนางอร่อย house sauce อะไรเงี้ย แล้วก็นี่ก็คือร้านบาเฮีย อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้ Bahia เนาะเป็นเราสนับสนุน local business นิดนึง มาทำอะไรจ๊ะ ฮะ เอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้ก็คือว่าบรรยากาศนะคะทางที่เราจะไปทะเล เออบรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกกัน เออจริงๆก็ทำใจไว้ล่วงหน้าแล้วเนาะเพราะว่าดูก็คือว่า 3 วันนี้ก็คือว่า ตกทุกวัน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ไปหาอะไรอร่อยๆกินนะริมทะเล ขับรถก่อนเพราะว่าฝนตกแล้วก็ขับกันเร็วเหลือเกิน นะคะไปค่ะ สะพานสวยดีไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานนั้นไป ฟ้าสวยน้ำใส เออ
บ้านน่ารัก กวางใหญ่ไพศาล กลับกัน โอ้ยช่วยชีวิต แก คือเป็นที่โล่งมากเลยอ่ะ โอ้ยแล้วก็มีเขียดมีปาดสองตัวกรีดไม่ไหวแก โอ้ยต่อเลย โอ้ย ขอบคุณนะ thank you 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง มาสาย จอดรถไกลมาก แต่คนก็ไม่เยอะนะ ปกติที่ แบบเนี้ย ที่พวกเนี้ย จะแบบแน่น คือเมื่อก่อนมันคง busy มากอะดูดิ แต่ตอนนี้คือแบบที่ซื้อตั๋วปิดหมดเลย มีแต่แบบซื้อเองจากเครื่องตรงนี้ นี่นี่ ในที่สุดก็มาถึง ปวดฉี่มากเลยตอนนี้ไม่มีอารมณ์ เข้ามาแล้วก็จะเป็น อันนี้ตรงแถวหน้าประตู ก็ไม่มีอะไร เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาในนี้ ไปเข้ากันเลย ก็คือ EATF เนี่ย มันต้องนั่งบัสไปเว้ย เดี๋ยวเราได้ บ่ายโมงครึ่ง อีก15 นาทีเดี๋ยวรถบัสออก นี่บัสทัวร์ ยืนกินไอติมรอรถออก รอบัสออกตรงนู้น
50 horsepower V16 diesel engines that can carry the crawler up to a top speed of, wait for it, 1 mile <laughs> per hour while carrying a rocket. Keep an eye out for the crawler as we approach this area. And remember, we are visiting a working spaceport, so
To firing room number 1. All strollers, wheelchair guests.
I'm going to power transfer shortly. We have the power transfer. We're now on the flight batteries within the launch vehicle. Final reports coming from Frank Borman. Liftoff at 7:51 AM 6 minutes. We have cleared the tower.
Apollo 8 successfully orbited the moon, and the astronauts returned safely to the Earth.
อันนี้ก็คือของจริงเลยนะ ไม่ได้เป็นโมเดล คือไม่รู้จะอธิบายยังไงเว้ย ต้องมาดูเอง มันสุดยอดมาก อันนี้ก็เป็นจำลองลูกเด็ก ของอันจริงอันนี้ ซึ่งใหญ่มาก ใช้เชื้อเพลิงในการเท่ากับการขับรถรอบโลก 600 รอบ แล้วก็แบบว่า <laughs> ข้อมูลเยอะมากอ่ะ ไม่รู้จะพูด ไม่รู้จะว่าไง ต้องมาเอง คือมันรู้สึกแบบยิ่งใหญ่มากเว้ย ก็คือ Apollo 1 ก็เสียนักบินอวกาศไป 3 คน นี่ เมื่อกี้เราไปจับหินด้วยหินดวงจันทร์ อยู่ตรงนู้น เป็นเศษเล็กๆ ให้ทุกคนจับได้ อันนี้เป็นการจำลองว่าเราได้เหยียบดวงจันทร์ เป็นรอยเท้าเรานี่ เห็นไหม <laughs> เป็นรอยเท้าชุดอวกาศ แต่เป็นผ้าใบ <laughs> อ้าวหายไปไหนอ่ะ <laughs> นี่ก็คือหินดวงจันทร์ จับได้เขาให้จับ
Look, Jackson.
ที่เรามาจับหินดวงจันทร์แล้ว นี่ก็คือ Apollo Docking Hatch ก็คือแบบทำธุระส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมั้งใช่ไหมเออ นี่คือรถที่ ขี่บนดวงจันทร์ อันนี้ที่เขาทดลองตอนอยู่บนโลกก็จะมีรูปทดลอง อยู่นั้น หอคอยด้วย <laughs> กับ
Couple of weeks ago.
Oh, that's so cool.
And so you can see one of the eagles right here to the right on top of this pole that we're passing.
Oh yeah.
So we're not sure if there's enough there for them to still use it.
อยู่มา 50 ปีแล้ว
I don't think so, but they've been there a lot today.
ตรงนี้ หลัง
And they will be laying their eggs pretty soon if they haven't already.
เหี่ยว
So
And while they are bringing us closer together, they are also
highlight also have a memorial in there for Challenger and Columbia. So if you have not been inside the Atlantis building yet, definitely go inside there. Now up here in front of us, that blue building, that is Blue Origin. Blue Origin is the rocket company owned by Jeff Bezos.
That to look at. Smile. Look at the camera. Look at me. Look at the camera.
มันใหญ่มาก <laughs> มันใหญ่มากจนจับไม่ได้ทั้งหมด อันนี้ที่ใต้ท้องมันแอตแลนติสเจ๋งงามมโหฬารมากเฮ้ยเข้าไปได้นะ กลับแล้วจ้า หมิ่นเหม่ไม่ทันเครื่องด้วยนะจ๊ะหมิ่นเหม่จะตกเครื่องนะจ๊ะมัวแต่ขี่ยานอวกาศอยู่เนี่ย ไปเลยเร็วกลับได้แล้ว มันไม่มีอะไรในนั้นอะมีแต่ห้องน้ำอีป้า โอ้ยตายแล้วมีคันเดียวจ้า ไม่มีเพื่อนร่วมทางเลยจ้า ฟลอริดาจ้า